สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Propholic จะพามาชมโครงการบ้านหรูใจกลางโคราชกันค่ะ นี่เลย แกรนดิโอ โคราช–เทอร์มินอล จาก เฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทยค่ะ ที่นี่คือบ้านเดี่ยวสุดหรูสไตล์ยุโรปสำหรับใครที่ชอบความเรียบหรูคลาสสิก แต่ยังทันสมัยอบอุ่น บอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอน ทำเลก็คือดีมากๆ อยู่ใจกลางโคราชจริง ๆ เดินทางสะดวกสุดๆ ใกล้ห้างใหญ่ ๆ ถึง สาม ห้างนะคะ ทั้ง Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช Central โคราช แล้วก็ The Mall โคราชด้วยค่ะ คืออยากช็อป อยากกินอยากดูหนัง ก็คือครบหมดในรัศมีใกล้ ๆ เลย นอกจากทำเลแล้ว ส่วนกลางที่นี่ก็คือจัดเต็มค่ะ มีสวนกลางโครงการประมาณ สาม ไร่ ใหญ่แบบเดินเล่นชิลๆได้เลย แถมยังมีคลับเฮาส์หรูระดับ World Class อีก คือแค่ส่วนกลางก็รู้สึกพรีเมียมแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบบ้านกันบ้างดีกว่า เริ่มจากแบบแรก ลูเซิร์น มีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเลยนะ ใหญ่สะใจมาก มี ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ที่จอดรถจอดได้ถึง สาม คันเลยด้วย เข้ามาในตัวบ้านกันนะคะ ชั้น หนึ่ง จะเป็นโซนรับแขกและนั่งเล่นที่กว้างขวางมาก เชื่อมต่อกับโซนทานอาหาร บรรยากาศก็คืออบอุ่น ครอบครัวใหญ่น่าจะถูกใจสุดๆ แล้วก็ยังมีห้องนอนชั้นล่างพร้อมห้องน้ำในตัว เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ ส่วนห้องครัวก็มีทั้งครัวไทยและครัวฝรั่ง ครบทุกฟังก์ชันกันไปเลยค่ะ ขึ้นไปชั้น สอง จะเจออีก สี่ ห้องนอน แต่ละห้องก็คือใหญ่กำลังดี มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะ โดยเฉพาะ Master Bedroom คือกว้างมาก มาพร้อม Walk-in Closet บอกเลยว่าหรูหราสุดๆ แบบบ้านต่อมาอีกแบบที่อยากแนะนำคือบรอนเต้ อันนี้จะเล็กลงมาหน่อย แต่ฟังก์ชันยังครบถ้วน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และที่จอดรถ สอง คัน เข้ามาในตัวบ้านชั้นหนึ่งก็รู้สึกโปร่งโล่งค่ะ ห้องนั่งเล่นกับห้องกินข้าวเชื่อมต่อกัน พื้นที่ใช้สอยก็คือจัดวางได้พอดีมาก มีห้องนอนชั้นล่างเหมาะกับทำเป็นห้องผู้สูงอายุ หรือจะเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ ส่วนห้องครัวก็มีพื้นที่เตรียมอาหารครบ ขึ้นมาชั้น สอง จะมีอีก สาม ห้องนอนค่ะ Master Bedroom กว้างมาก พร้อมห้องน้ำในตัว อีก สอง ห้องก็มีห้องน้ำรวมให้ใช้งานร่วมกัน ราคาเริ่มต้นโครงการนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงยี่สิบ ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครมองหาบ้านหรูใจกลางโคราช ทั้งทำเลดี ฟังก์ชันครบ บรรยากาศสไตล์ยุโรปคลาสสิก ต้องไม่พลาดที่นี่เลย